ถุงนึงมีแต่สามพันชีพก็สุดสองถุงเนี่ยกินโมเมือสพี่น้องอ้อนับหนึ่งสะอ่อแต่มึม่วงน,นี่เนาะมากหนึ่งโลกไก่สบายดีพี่น้องมาพบกระเป๋าซุปอีกต่อเน,นื่องพี่น้องอะ ตอนนี้บลูซุกอยูอ่บ้านหนองอ้อเนาะเมืองคำเกิดแขวงบริกรรมไซดีกเดนน่าแปะอันนี้นน่าแปะอันนี้ท่านเดนน่าแปะเดนน่าแปะมาค่ายขวงเออตอนนี้บลูซุกอยูออตนะ่ตลาดเนาะตลาดบ้านหนองอ้อนั่นเองโอ้บ้านหนองอ้อนนอ,อ,อ่าช่วนงนี้จะเป็นช่วงสวยๆเลยพี่น้องประมาณสิบสองโมงครึ่งเนาะบ่ายสิบสองโมงครึ่งนั่นเองนะนะครับมาเบิรงว่าเพิทำกินอะไรในตลาดนี้เพื่อมันเปลี่ยนแบบคักๆเลยพี่น้องอย่าบาูสุกพาไปด้วยเนาะ พี่น้องมีอ๋ออันนี้มันเลือดเลือดวัวเนาะเอออ่ะเหงื่อเาคือมันคือซื้อหลายแท้เอาไปไว้ตู้ออกไปตู้หน,นึ่งโอ้มันซื้อหลายหลายโอ้อันนี้กันเมียกระดูกงูอันนี้กระดูกง,งูันน,นั่นเองยีนันจะมีจะมีหัวงวูอพี่น้องเป็นตังยีนั่นได้มีหัวงูตังย์อันนั้นปวดศอกให้เบืง้ง มีมีเลยพี่นองอนนี้ก็เป็นตลาดที่แบบโบยง่า,ายปันไดเนาะนี่เมื่อกี้เลาซุกซื้อถุงหนึ่งอต่สองถงพี่น้องถุงหนึ่งมีแต่สามพัจีบโอ้สุดสองถุงเนีกินโมเมสพี่น้องเนี่ยวมาเบินเพิ่นจะของหมักไฟข้าวเฮดอะไรนี่ไอเออขาต่อเออเฟเอหะลางหายอเนาะ โดนมีจะท้งอ่ะทำไมเนาะไป้บเพรมะว่าใส่ก็ทงน้อยปนะชามทุงเดี๋ยวเลาชงควันไปจกดิ้นเลงน่ะทำไมนุ้ติน่เกนหนุ้งเต็งคนเหมือนกับอเท่านเลือดเลือดอันนี้ก็ายเป็นของเลือดป่ะจาของเออจะของอยู่พื้นเออเลยกำลังกำลังทับต่อกำลังคาต่ออะไรอยู่พีับ อันนี้ก็คือ,จอ,อเจ้าของอไฟท่านเองรที่โนดนี่พน้องบไฟนี่หลายหลายอันนี้เราถงสิบพันี่นนองถงสิบพัอันนี้ถงสามพันสามพันกิบกับมิอมอออบโอ่ก็บตะโาะนอน,นี่ราคาเท่าไหร่นี่ ออนี่นะอันน <ell Vorte il dunno> <the öst> ี uh, ้ก uh, ัจะเป็นตลาดอยู่บ้านหอนีอ้ยต่อมาอ้อ่สามสามห้องมันด้าอ้ยัยสามันดีดออกเลยโอ้ นักคะนอะไรนอางนเลยลอยางนตไ้มาตอกโคบเลยป่าดุกนป่าดุกป่าดุกฮอเออฮนเออยู่พี่น็องเห็นหญหรอฮนเออยู่พี่นอ เห็นย่างเอาเมื่อกี้นี้บริหารอะไรพูดอยู่พูดอะไรครับเออมาซื้อเครื่องเด้อเออเออเราเป็นเจ้าของบตลาดเรามาซื้อซีนหมูพะพูเออเด้อเด้อเด้อเดบรรยากาศครับโอ้มีห่วงไว้ส่้างสวยๆกับะมาณนี้มีเดประมาณนี้ แดดเริ่มฮอนแล้วโอ๋อเรียบเอามากันะหมักไฟบบสุกซืึอันนั้นเป็คือคือนอนี่ขายอะไรเอยนอนี่ขายนอเท่าไหร่เนยอันนอนี่กับนอนี่เป็นชาวขามสองนอนอใหญ่นี่สองนอ้วยชาวพันสองนอ้าวพันโอ้แสดงว่านอนหนึ่งสิบพันเนาะอือเอออ่าห้องครับไปหามาเอียงมาเลย <ส>เอา,อา,าเอากงอ้เขามาขายเอเอาเอาโต้ดำข่าเนาะเออไปเอาไปเอาอยู่เพื่อนเขามาขายเนาะซื้อดำข่าเนาะมเมีนชื่อเขาเขาอเขามาขายแตปั้นเงินโอ้ปั้นเยอะไปบมีกรมีนี่กระจีบน่ พีงเดี๋ยวห้ามหมักไฟหอกลับไปทีมงานก็ไม่มาซุกไมเพียนเลถ้าหมักไฟเพื่อนไปอวมาันจะใส่คือหวาลายแท้ก <c oughs> ินบุ้มเมดบุนอ่ะสมเลยอะเลยอะเ้าบมเมืองมีแต่มา,างหญ่ๆกันเนาะสนตังเลยหักนักตลาดนะ <c oughs> คือ ตอนเศร้าตอนแรกนี่คนหลายเบ่ลยคนมาขายเออคนซื้อกันหลายคนขายกันหลายเนาะแต่ว่าช่วงสวยเราบ่มีคนเพราะมันเป็นช่วงบ่ายนั่นเองนะเบิ่งเบิ่งเบิ่งกันในบ่วยแล้วก็มากนุ้งเป็นะเพราะว่อันสองโลน่ะโลปลายไปอะโลึงโลึงเนาะเหมือนเมืองไงเออเอาเลยเนาะเ้าวะหมักไฟนี่แด่งเอาวะกินโมมด ให้อ่านเลยนักอ่านเลยอันนี้ก็คือไงคะเฮาอยู่บ้านน้องอ้อนี่เหรออ่ะคือคือคือบป้าเพื่อนไทยเฮาว่ะคือโบป้าเพือนไทยเถกอ่ะอาเราก็ปากอะไรกับเป็นปากไทยเฮาเออปากปากลาวก็ได้เนาะคิดว่าปากอันแบบเผาแทงเฮ้าไปเผาแทงก็ได้เนา้อลาวก็ได้แสดงว่าไปเคยไปอยู่วันอื่นมาแล้ว ไปเ,เห็ุเวียงไปเลยเนาะตอนี้กลับมาอยู่เือนแล้วมาอยู่บ้านแล้วมาแท้ก็อยู่หนงอมอน,นี่่ะเมม <c oughs> นี่ยปนะุงมบ่วนี่หนสะ่อมึงบ่เนาะมากหนึ่งโล <c oughs> ตายถามว่ามึไปเนี่ยแบกอะไมีอยู่เนาะ ข้าเพื่อนแบล็คอีส่มันขึ้นเลยล้านเลยบอ้เพ่อเพื่นนอนไปซอกมากกเองบอ่ข้าวเพื่นบ้านเดียวอ๋อก็เป็นอายุวันเทิงเออมา<บ>อยู่บ้านนาเป๋เอา้าขึ้นมาขายเครื่องไก่แย่ยงมาแย่งมาอีกโอ้นี่ขึ้นไปกะประมาณลักหนึ่งเนาะลักปลายเหมือนกันรักปลายช่วยอยู่นั่นกับอนนาเป๋กับมีตลาดเนาะเจ้าคนได้เปิดแล้วเอออันนั้นเออตลาดเทิงน,นี่ไดย ไปเปิดมีแต่ยืดทองแเ,เนาะทองแปเอนี่อแต่คือบว,ว่ากาต่เสร็แตเ่เใหญ่ใหญ่ไม่ได้้ซื้อไนนซื้อเอสเออซื้อสวเอสทอานนี้พี่น้องสาวสืว้อผาแทงะเนาะเสื้อผาแท,ทงก็เป็นเสื้อสายเวียดนานมบบ คือว่าทางพ่อทางแม่ขเขาก็บว้าเวียดก,ก็ก็คือก,ก,กันเนาะจันะกระไดขนาดไหนกระไดเดี๋ยวให้เพื่อนปอกเนาะเดี๋ยวให้เพื่อนปอกหนะมือ,อง,งป้าสกินเมื่อดีบอมังหญ่บบนี้หลายเยอะ <c oughs> หลายคนหลายคนเดี๋ยวเพื่อนก็นเป็นหาาา้างค้าอุตสาหะเนาะเลยมีเลยา 3s นั่นเอง แสเอ็ดคือคือแมกนัทนี่เขาขายเงินใดเอ่อหวานเนาะคือคือยู่อ่าบ้านหนองอ่อนเมียครับเพื่อนแห้งบวัคัมไส พี่น้องนีก็คือบรรยากาศอยู่ตลาดบ้านหนองอ้อน,นี่เป็นเน,ะนาะนะครับเกิดแขวทีปทำไส้นั่นเองขนมก็มีเนาะกำลังแทน,น,นเนาะบุยากขอขอ็โอ้ เจ้าของแฮนบอยุยเออแสดงส่งสวยอันนั้นเนาะเพิ่นเพ่บยุยหลเพื่นบยุยหลแต่สรงสาวสวงแรงเออเด้อเด่เงแรงกมีคนหนหประมาณนี้แน้งอันนี้กำลังต่นาะ็่กระเทาะแั๊เออเออ แม่แม่ก็อยู่บ้านหนองอ้อนี่เปเอ,อ,อยู่บ้านอเออขายขายเครื่องนได้ดนเลยไม่พี่้เดโอ้กัดโดนอยู่นะอันนี้ว่าหาเนาะหัแมอ่อ,อ,อ,อกับลงตัวกำลังแปลงนี้นเออมแน่เดนแป้นนองเออฝนับประมาณนี้นี่นอง พี่น้องกับประมาณนี้พี่น้องเนาะสำรับอ่ตาตลาดบ้านหนองอ้อนี่พี่น้องกับข้า,ากี่น้องแต่ว่าจะได้ช่วงนี้จะเป็นช่วงสวยๆมันก็บุญคนหลายไปรไะดิษฐ์พี่น้องตลาดช่วงแรงช่วงเช้ากัดคนหลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสำรับที่นี่กัขอสขอจะคลิปก่อนพี่น้องเดี๋ยวข้ากในในี่ไหนจะได้กับ้ากี่จาเนาะคลิปต่อไปว่าบักสุกไปทางไหนพี่น้องอ,อย่าที่นี่ไปก่อนได้พี่น้องสบายดี